ของตัณหา แล้วสุดท้ายคนหุงข้าวก็ต้องหุงเพิ่มขึ้นคนตักน้ำก็ต้องตักเพิ่มขึ้นคนแกงก็ต้องแกงเพิ่มขึ้นคนผัดก็ต้องผัดเพิ่มขึ้น รวมแล้วทุกอย่างมันเพิ่มไปหมดเพราะอำนาจตัณหาแต่บริโภคจริงๆครึ่งเดียวเท่านั้นเอง นี่คือเรื่องจริงอ่ะงั้นเราจะอยู่ยังไงที่เราจะไม่อยู่ด้วยอำนาจการเลี้ยงดูของตัณหา นี่บทเรียนเบื้องต้นนะ เป็นบทเรียนเบื้องต้นว่าเราจะอยู่อย่างที่ไม่ใช่ตกอยู่ในอำนาจการเลี้ยงดูของตัณหาแต่เป็นอยู่เพราะว่า ร่างกายเราต้องการจริงๆความหิวคือกระเพาะเราต้องการมันจริงๆความหนาวมันเกิดขึ้นจริงๆความง่วงความเครียดความเพลียมันเกิดขึ้นกับร่างกายจริงๆและเป็นความจริงที่เราไม่สามารถปฏิเสธมันได้เพราะมีแต่สภาพร่างกายที่มันทุรนทุรายมันโทรมซ้อมัน อับเฉามันเสื่อมโทรมมันต้องการเยียวยารักษามันต้องการดูแลมันต้องการเอาใจใส่มันต้องการการทำนุบำรุง ซึ่งไม่ใช่อำนาจแรงขับของตัณหา เพราะถ้าเป็นอำนาจแรงขับของตัณหามันเกินเลยความดูแลเอาใจใส่และทนุบำรุง มันจะเลือกเอาเหมือนกับที่เมื่อวานซืนหลวงปู่แซวพระ บอกเขาว่าพวกท่านเวลาไปฉันข้าว สอนเขาว่าคือหลวงปู่บิณฑบาตหลังเขาไง พอบิณฑบาตหลังเขาเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งไปบิณฑบาตในมหานนท์เขานำหน้าไป เขาก็เขี่ยเป็นไก่เลยไอ้ถาดผัดเผ็ดนะเขี่ยเป็นไก่เลยเราก็ยืนมองเขาโอ้โหคุยเป็นไก่เลยมหานนท์ คุยผัดเผ็ดปลาดุก คุยจนหนังกลับเหลือท้ายๆก็หัวกับหางไว้กูอ่ะไอ้เนื้อน่ะเขาคุยไปหมดนะ แล้วเราก็เลยบอกว่า เวลาท่านบิณฑบาตมาแล้วก็มานั่งรวมกันแล้วก็ท่องปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิแปลเป็นใจความว่าเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วตักแต่เนื้อ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงเลือกแต่เนื้อ พอตกกลางวันหลวงปู่ก็เลย สายๆหน่อยก็เลยเพลมื้อเพลก็เลยนำเขาพิจารณาอาหาร อีกมื้อหนึ่งเขามีไอ้น่องไก่ทอด กับไอ้ผัดไอ้ปลาร้ากับพริกผัดจิ้มอะไรนั่นนะ ไอ้น่องไก่ทอดเนี่ยเหลือไม่กี่น่องอ่ะถึงกูเลยเหลือไม่กี่น่องอ่ะแล้วถึงหลวงปู่นี่มันจะต้องมีพระปริวาสมีเณรอีกอ่ะ พอถึงไอ้เณรเนี่ยก็เหลือวิญญาณน่องอ่ะ เราก็เลยพามาพิจารณาอาหารว่าเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงเลือกแต่น่องไก่ มานั่งพาเขาสวดเนี่ยนะตอนฉันเพล พระก็หัวเราะ ไปไม่เป็นเลยหลวงปู่พิจารณาแล้วเหลือแต่น่องเลือกแต่น่องไก่ เนวทวายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความนอนไม่หลับ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความนอนไม่หลับคือกินแล้วต้องให้นอนหลับแหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็สอนเขาว่าเวลาตักอะไรกินอะไรเนี่ยถ้าท่านจะทำบุญเนี่ยบุญมันเกิดกับเราทุกเวลา นี่เป็นพระนี่มันมีบุญได้ตลอดเวลาแล้วเป็นอาหุเนยโยเป็นทักขิเนยโยเป็นอัญชลีกรณีโย เป็นอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าไอ้บุญอันนี้มันไม่ใช่เกิดจากการโกนหัวห่มเหลืองแต่บุญอันนี้มันเกิดจากการมีสติตั้งมั่นสัมปชัญญะรุ่งเรือง ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะพระศาสดาบอกว่านั่นคือพุทธชิโนรสคือลูกของพระองค์และพระองค์ก็ทรงปฏิเสธชัดเจนว่าผู้ที่ไม่มีสติขาดสัมปชัญญะแม้นบวชเป็นร้อยปี ก็ไม่ถือว่าลูกหลานเราตถาคต ไม่ใช่ลูกพระองค์อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นถ้าหากว่าจะมีบุญให้กับชาวบ้าน จะให้ชาวบ้านเขาใส่บาตรแล้วได้บุญแล้วเราก็เป็นตัวบุญให้แก่ชาวบ้านจริงๆเวลาจะบิณฑบาตก็ต้องสร้างสติต้องเกิดสติต้องมีสติ ไอ้คนมีสติเนี่ยมันจะไม่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจตัณหาด้วยความอยาก เวลาตักอาหารก็ไม่ตักด้วยความอยากแต่ตักเพราะว่าร่างกายมันหิวมันต้องการมันจะคำนวณมันจะมีปริมาณและถ้าจะทำบุญต่อไปก็ต้องนึกว่า เราจะตักอะไรคนข้างหลังจะมีแถวยาวเท่าไหน เอาเพียงแค่ว่าร่างกายมันต้องการเหมาะสม ไม่ใช่ตักจนเหลือแล้วสุดท้ายก็ไปทิ้งไอ้คนข้างหลังก็เลยอดไป ไอ้คนเดินข้างหลังหลังเลยแย่เลยเหลือแต่วิญญาณไก่เหลือแต่ถาดเปล่าๆมีกลิ่นไก่ติดถาดอยู่หน่อยอะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นอะไรที่มันขับเคลื่อนโดยอำนาจของตัณหาเนี่ย มันสร้างปริมาณเพิ่มได้ตลอดเวลา ตัณหามันในมุมกลับกันในมุมเศรษฐกิจมันดูดีนะเพราะมันจะทำให้เราได้กำไร เพราะมันจะขวนขวายมันพยายามอยากแต่ไอ้ในมุมของสังคมเวลามีตัณหาเข้าหากันนี่นะ มันจะทำให้ขาดทุนตลอดชาติ เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อทุกคนมันมีปริมาณเพิ่มตลอดในคนในครอบครัวสมมติมีพ่อมีแม่มีลูกมีพี่มีน้องต่างคนต่างจะขนหาคว้าขนขวายแสวงหาสิ่งที่มันเป็นปริมาณเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างตัวเลขเพิ่ม สุดท้ายมันก็มาพาเอาเพิ่มกับคนข้างๆมาหาเพิ่มจากคนข้างๆแล้วคนข้างๆต่างคนต่างเพิ่มแล้วมันจะเหลืออะไรให้ใคร ทีนี้มันก็คิดจะแย่งกันละแย่งกันเพื่อให้เกิดปริมาณเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะงั้นตัณหาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอก ถ้ารู้จักบริหารจัดการมันเหมาะสมมันดีมันทำให้เราอยู่ได้อย่างไม่ขาดไม่ฝืดไม่เคืองนะ แต่ถ้าเกินเลยเกินไปมันทำลายปฏิสัมพันธ์อันงดงามของมนุษยชาติ มันทำลายความเชื่อมโยงระหว่างเรากับเขาเชื่อมโยงระหว่างเรากับคนไกลและคนใกล้สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนน่ารังเกียจคับแคบตระหนี่และเห็นแก่ตัวเพราะอำนาจความอยากและตัณหาที่มี ดังนั้นมาอยู่ที่นี่กติกาข้อที่3นอกจากไม่พูดอะไรกับเป็นเรื่องไร้สาระไม่ใช่ยกเอาผัวมาพูดมาวิจารณ์ยกเอาเมียเอาลูก เลิกมาที่นี่มาแต่ตัวเปล่าๆสมบัติไม่มีอะไรไม่มีเสื้อแดงก็ไม่มีเสื้อเหลืองก็ไม่มามาแต่เสื้อขาวอย่างเดียว แล้วก็มีแต่ระหว่างมึงกับกูอย่างเดียวล่ะไม่มีคนอื่นละ มึงกับกูก็คือมึงผู้ฟังกูผู้พูดมึงฟังอย่างเดียวกูพูด มึงไม่ต้องพูดกู พูดให้มึงฟังอะไรประมาณเนี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รู้จักที่จะอยู่กันอย่างชนิดที่ พึ่งตัวเองได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้กติกาข้อที่2กติกาข้อที่3ก็คืออย่าอยู่เพราะ แรงดันของตัณหา อย่ากินอย่ายืนอย่าเดินอย่านอนอย่านั่งอย่าเสพเพราะอำนาจตัณหาพาไป แต่จงอยู่จงยืนจงนั่งจงเดินจงกินจงนอนด้วยอำนาจความจำเป็นของร่างกายจริงๆเพราะธรรมดาที่เราอยู่ในกลุ่มของประชาชนคนหมู่มาก 500-600 ร่วมพันนี่ถ้าทุกคนมีตัณหาหมดนี่นะ มัน หุงวันละ3กระสอบก็ไม่พอ น้ำมีวันหนึ่งเป็นคันรถ10 ล้อหลายคันก็ไม่พอ เพราะมันมีอำนาจตัณหามากไงมันอยากมากไงมันก็จะหาปริมาณเพิ่มหาตัวเลขเพิ่มบริโภคเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มอยู่ทุกองค์ประกอบของการซ่องเสพและการดำรงชีวิต ทีนี้ชีวิตเราจะอยู่ยังไง ไอ้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมมันก็โดนใช้จ่ายไปในสิ่งที่มันไม่จำเป็นไงแล้วมันก็จะกลายเป็นกากเกณฑ์เป็นส่วนเหลือเป็นมลภาวะเป็นมลทิน เป็นสิ่งที่ตกค้างค้างสุดท้ายก็กลายเป็นของเสียของสังคมของเสียของสิ่งแวดล้อมและของเสียของที่สถานที่และชุมชน ดังนั้นจึงอยากจะบอกท่านว่ากติกาข้อที่3ก็คือเราจะอยู่อย่างชนิดที่ หาวิธีลดอยากบริหารความอยากแล้วสุดท้ายก็ต้องรู้จักหยุดอยากแล้วจะได้ไม่ทุกข์ยาก ถ้าอยากแล้วไม่รู้จักหยุดเดี๋ยวมันก็ทุกข์ยาก แล้วมันก็จะพาคนรอบข้างยุ่งยาก แล้วยิ่งยากจากการที่แก้ปัญหา ฟังอย่างนี้เข้าใจไหม อันนี้คือกติกาข้อที่3ที่เราจะอยู่ร่วมกัน กติกาข้อที่4ก็คือ ให้เกียรติกัน เคารพกัน เอื้ออาทรกัน มีน้ำใจต่อกัน ไล่เรียงลำดับตามอายุมากไม่ใช่ตามอาวุโสเพราะอาวุโสของบาลีนี่ก็แปลว่าคนอ่อนเยาว์ อย่าไปบอกว่าผู้อาวุโสให้โอกาสผู้อาวุโสก่อนนะผู้อาวุโสก่อนก็คือคนแก่อยู่ข้างหลังคนเด็กอยู่หน้า นั่นแหละเขาเรียกว่าผู้อาวุโสตามพระบาลีนะ ตามของจริงเลยอ่ะภาษาไทยชอบพูดผิด ภาษาไทยชอบพูดผิดไงคำว่าอาวุโสนี่มันหมายถึงคนอ่อนเยาว์คนอายุน้อย คนอายุมากๆเขาเรียกว่าพันเตให้โอกาสพันเตก่อนก็คือให้โอกาสคนแก่ก่อน อย่างนี้เป็นการแสดงคารวะธรรม แทนกติกาข้อที่4ก็คือให้การคารวะยอมรับซึ่งกันและกันตามหลักอายุขัยคุณธรรม คุณวุฒิ วัยวุฒิชาติวุฒิ ดังนั้นในที่นี้เอาวัยวุฒิไว้ก่อนเราไม่รู้ว่าใครมีคุณวุฒิยังไง เอาวัยเป็นเครื่องกำหนดก่อนว่า ผู้เฒ่าเขาก่อนนะป้าก่อนตาก่อนลุงก่อนน้าก่อน ยายก่อน ปู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ข้างหลัง ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกคนก็จะบริหารอารมณ์ซึ่งกันและกันเมื่อคนได้รับเกียรติขนาดนี้เนี่ยป้าคงไม่ตะกะตักไก่จนหมดจานหรอกหมดถาดหรอก ป้าต้องคิดถึงหลานข้างหลังบ้างเพราะให้โอกาสเราที่จะเดินนำหน้าเอาถูกต้องไหม แต่ถ้าป้าโดนแซงเนี่ยเดี๋ยวถึงคิวป้านะป้าจะสวาปามเกลี้ยงเลยแหละแล้วหลานข้างหลังก็จะไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนให้โอกาสกันอย่างนี้ก็เรียกว่าให้เกียรติในการที่จะอยู่ร่วมกัน หลวงปู่ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ4ข้อจำได้ไหม ข้อหนึ่งคือ อย่าเอาเรื่องอะไรที่มันเข้ามาทำลายชีวิตของนักบวช และทำให้เสียจริตข้อ2พึ่งตัวเองได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ข้อที่3อย่าเอาอำนาจแรงขับเคลื่อนของตัณหามาเป็นตัวนำพาการส่องเสพและการดำรงชีวิตเพราะมันจะทำลายสิ่งแวดล้อมและทำลายคนรอบข้างที่สุดก็ทำลายตัวเองข้อที่4ข้อสุดท้าย ให้เกียรติเคารพกันมีคารวะธรรมในใจมีคารวะธรรมในตัว อย่าให้ได้เห็นว่าคนอายุน้อยไปแซงคนอายุมาก แสดงว่าคนคนนี้ไม่มีคารวะธรรมนอกจากไม่มีคารวะธรรมแล้วยังอยู่ด้วยแรงขับเคลื่อนของ อำนาจความอยากตัณหาด้วย ฉันหิวเหลือเกินฉันอยากมากฉันตะกะฉันต้องการมากฉันแซงคนอื่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่งั้นสังคมนี้มันก็จะลำบากมันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้มันจะมีปฏิสัมพันธ์ที่อย่างยอดแย่และแย่มากๆในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในโอกาสต่อๆไป นี่คือสิ่งที่หลวงปู่อยากขอร้อง ว่าเราจะต้องทำยังไงในการดำรงชีวิตที่นี่สำหรับที่นี่ไม่มีอะไรมาก นอกจากกติกาทั้ง4ข้อแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอนุเคราะห์กันเห็นที่นี่เป็นบ้านของทุกคนแล้วกัน เพราะว่าหลวงปู่ทำไว้สร้างไว้ก็อยากให้เป็นที่ที่มันสงบเย็นและเป็นธรรมชาติมีต้นไม้มีน้ำมีบรรยากาศพอเหมาะสมที่จะปฏิบัติธรรมตามเหตุตามปัจจัย แต่หลังจากเดี๋ยวพอเดือนเมษาก็จะมีคนมาบวชภาคฤดูร้อนที่นี่ก็ได้ใช้ตามอาการที่พอจะใช้ได้ถ้าอากาศมันไม่รุนแรงไม่เลวร้ายไม่ร้อนมากตับแตกจนเกินไปเราก็มาอยู่ไม่งั้นก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นที่นี่ก็มีหลายที่ แต่ปีนี้ไม่แน่ว่าบวชภาคฤดูร้อนจะมาที่นี่อาจจะไปที่ ลำอีซูก็ได้เพราะ พวกลำอีซูเขาคิดถึงหลายปีแล้วไม่ได้ไปปีนี้เขาพาพระไปก็ยัง มีคน บ่นหาเทวดาก็คิดถึงโอ้ว่าพระจะมาสวดมนต์ให้ฟัง2 ปีกว่าจะเจอกันสักทีอะไรเงี้ยหญ้ารกเต็มไปหมด หลวงปู่ก็ไปช่วยเขาไปไม่ใช่ช่วยไปช่วยเขาไปสั่งเขาทำพวกตัวเองเป็นไข้ไม่ไหว กลางคืนเอางานมันไม่เคยหยุดตรงนั้น เป็นไข้ ต้องอัดยาแก้ไข้ทุก3 ชั่วโมง 5-6 เม็ดปกติกิน5 เม็ดเช้ากลางวันเย็นดี3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกิน6 เม็ดโอ้ยังค่อยยังชั่วเดินมาแสดงธรรมนั่งรถมาแสดงธรรมได้ อย่างนั้นแย่มันปวดกระดูกไปหมดพวกเนื้อกล้ามเนื้อ ก็นี่คือกติกาที่เราบอกไว้แล้วเดี๋ยวนี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไอ้ที่มานั่งอัดๆกันอยู่ตรงนี้ลูกอากาศมันไม่และไม่ร้อนจนเกินไปเนี่ยอยากจะให้ไปนั่นน่ะเห็นไหมมันโอ้บรรยากาศเลยดูสิน่ะ หญ้าเขียวๆแต่ที่นั่งก็เขียวไปหมดเลยเนี่ย อย่างเงี้ยดีกว่าเย็นด้วย มานั่งอัดกันในศาลาในเนี่ย ก็ ถ้ากระจายได้ก็กระจายสถานที่ใดมันนั่งได้ทุกที่อยากให้มันเป็นสวนธรรมะสวนธรรมชาติ ไม่ใช่ต้องใช้ศาลาเสมอไป แจ้งให้ทราบตามนี้ถ้าอากาศมันหนาวน้ำค้างมันลงฝนมันร่วงอะไรก็ค่อยว่าไปอย่างแต่ถ้าบรรยากาศที่มันแดดร่มลมตกก็อยากให้หาที่ที่มันฟังเสียงได้ไม่จำเป็นว่าต้องมารวมกันในศาลามันจะแออัดแล้วโดยเฉพาะ ขอบอกว่าคนที่เริ่มรู้สึกตัวครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วเป็นไข้ ไม่สบายเนี่ยไม่ควรจะมาอยู่ในที่ชุมชนที่มีสถานที่แออัดเราจะกลายเป็นคนที่โหดร้ายเกินไปที่จะแบ่งโรคให้คนอื่นไป ต้องถือว่าโหดร้ายไปเพราะงั้นต้องหาวิธีแยกตัวเองออกไปอยู่ในที่ที่มันโล่งอากาศระบายถ่ายเทคนอื่นเขาจะได้ไม่ติดหวัดไม่